เรายังอยู่ในเรื่องของเลือดนะครับเรื่องเลือด เลือดไหลไม่หยุดหรือการห้ามเลือด การก่อให้เกิดเลือดแข็งจับตัวนะครับ วันนี้ก็มาถึงเรื่องที่เกี่ยวกับเลือดเหมือนกันนะครับเป็นสารธรรมชาติที่เกิดจากธรรมชาตินะครับนั่นคือสารที่มีชื่อว่า ฮิรูดิ ฮิรูดินะครับ ฮิรูดิเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่อยู่ในต่อมปากของปลิง ภาพวาดนี้เป็นภาพที่จะสื่อว่า ปลิงนะครับนี่คือตัวปลิงที่อยู่ตาม แม่น้ำ ตามโคลนตาม ปลักควาย ตามโคลนตามแม่น้ำน้ำจืดนะครับน้ำจืดสาร ฮิรูดิ เป็นสารที่เกิดอยู่ในต่อมของปากปลิงนะครับ สารนี้ทำให้เลือด ไม่แข็งตัว ในระหว่างที่มันกำลังดูด นะครับมันกำลังเกาะและดูดนะครับมันก็จะปล่อยสารนี้ออกมานะครับ สาร ฮาปาริน ครับหรือสารเฮโรดิเนี่ย ก็เป็นสารที่ ต้านการแข็งตัวของเลือด ไม่อยู่ มีอยู่ ในตับของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะครับผม แล้วก็มีอยู่ในปอดมีอยู่ในเนื้อเยื่อแล้วก็เนื้อเยื่อต่างๆนะครับ ปริมาณที่การใช้ของสารตัวเนี้ย1 มิลลิลิตรต่อเลือด500 ซีซี นะครับ500 ซีซี ในเก็บไว้ในอุณหภูมิ50 องศาฟาเรนไฮต์นะครับ จะ ป้องกันการแข็งตัวของเลือดภายใน ได้ภายใน24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับการแข็งตัวของเลือดนะครับ ในโดยธรรมชาติเนี่ยครับ หากในเลือดมีสารที่ชื่อว่า โป ทรอมบินนะครับ มีความเข้มข้นต่ำ นะครับจะทำให้เลือด ไหลนานกว่า คือถ้าจะยังมีอยู่นะครับในปริมาณต่ำนะ ตัวหนึ่งที่ทำให้เลือดหยุดไหลได้ก็คือ ที่มีอยู่ในอาหาร ก็คือวิตามินเค วิตามินเคนี่ ก็เป็นอยู่ในฟักเขียวนะครับ ซึ่งจะเป็น วิตามินที่ช่วยในการหยุดเลือดนะครับผม นี่มาดูเรื่องเลือดต่อเนี่ยครับระยะเวลาของการแข็งตัวของเลือดเนี่ย จะทำให้มันแข็งตัวได้เนี่ย มีวิธีอะไรบ้างนะครับวิธีที่นิยมใช้ ก็จะมีชื่อว่า โฮเวล วิธีการทำให้เลือดแข็งตัวแบบโฮเวลเนี่ยก็คือการที่เราเห็นอยู่ประจำนี่แหละครับการเจาะเลือดการเก็บเลือดในหลอดแก้วนะครับ เจาะเลือดแล้วเอาเลือดไว้ในหลอดแก้วนะครับ ภายในหลอดแก้วเนี่ย ก็จะเคลือบฉาบบางๆด้วยพาราฟิล นะ แล้ว ขวดเพื่อรับไปแล้วนะก็ต้องมีการเขย่า ทุก20นาที จนกว่าเลือดเนี่ยมันจะแข็งตัว เจาะเลือด ในปัจจุบันนะครับผมเครื่องมืออุปกรณ์ นะครับในการเขย่าเลือด ตามมาตรฐานก็คือ20นาทีจนกว่าเลือดจะตกตะกอนและก็ไม่ไหล ถึงการใช้ กระบวนการและวิธีรักษาด้วยปลิงนะครับด้วยปลิงมาเกาะเรียกว่า hirudotherapy นะครับ hirudotherapy คือการ ที่ปลิงเกาะแล้วปล่อยสาร ชื่อว่าฮิรูดิ จากต่อมนะครับดังที่ได้กล่าวมาแล้ว สาร Hirudo medicinalis เนี่ยครับจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด นะครับ ลดอาการบวม ป้องกันการเกิดลิ่มเลือด ป้องกันเลือดไม่ให้แข็งตัวนะครับผม ทำให้บาดแผลเนี่ย หายไวนะครับครับ ทั้งป้องกันเนื้อเยื่อที่ตายแล้ว ช่วยฟื้นฟู เส้นเลือด นะฟื้นฟูเส้นเลือดให้เกิดใหม่ นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญคือ ไม่เจ็บไม่ปวด เป็นคุณสมบัติของ ตัวนี้นะครับผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับนี่ before and after อันนี้ก่อนการใช้ hirudotherapy นะครับนี่ก่อน แล้วก็หลัง นะครับ อันนี้ก็ก่อนหลังก่อนแล้วก็หลัง อันนี้ก่อนที่คอนะครับ ใช้วางใช้ปิงวางมันก็จะเกาะ ครับเกาะแล้วก็ดูด พอเกาะดูดปุ๊บเนี่ยมันก็จะดูดเอาเข้าไปนะครับลดอาการต่างๆได้นะครับผมอาการที่นิยมใช้ด้วยวิธีการรักษาด้วยปลิงเนี่ยนะครับเช่นความดันโลหิตสูงนะครับ เส้นเลือดขอด โรคผิวหนัง นะครับโรคข้อ โรคข้อบวม แล้วก็ริดสีดวงทวาร นะครับ อันนี้เป็นการใช้ hirudotherapy นี่ก็ขนาดตัวปลิงนะครับ เทียบกับนิ้วมือฝ่ามือ มีเลือดมีกระดาษซับนะครับ นี่แผล ก็ใช้ปลิงนี่เป็นช่วย เป็นตัวมาซับเอาเลือด บริเวณที่เป็นเย็บแผลเย็บนะครับ ตำแหน่งที่ใช้ปลิงเกาะนะครับ Experience the time honor healing art of Leech therapy นะครับใช้ปลิงเกาะ ใช้ใต้น่องตะตุ่มอย่างนี้นะ ซึ่งเป็นบริเวณที่เป็นข้อต่ออาจจะมีอาการบวมก็ได้นะครับผม ถึงความก้าวหน้าของการ สารที่อยู่ในปากของปลิงนะครับ ที่มีชื่อว่า Hirudo medicinalis เนี่ยนะครับก็มีการอย่างนี้วันนี้เป็นการนำเอาน้ำลาย ของปลิงมาสกัดนะครับมาสกัด เนี่ยตัวนี้นี่ปลิง มาสกัดนะครับ ใช้ในการ บำบัด ข้อเข่านะครับ แล้วก็ผิวหนังโรคผิวหนัง เส้นเลือดขอดนะครับผม แล้วก็เซลล์มะเร็ง อันนี้เซลล์ปกตินี่เซลล์มะเร็งมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเซลล์มะเร็งเนี่ยคือเซลล์ร้าย ก็ถูก ใช้ ดูแลได้โดย ใช้สารที่เกิดจาก Hirudo medicinalis นะครับของ เจ้าปลิงนะครับภาพนี้ก็เป็นภาพที่ เป็นข้อเข่าอักเสบ นะครับ ลักษณะบวมแดง ใช้เกาะเลยครับไม่ได้เกาะมันไม่ได้บวมแดงเพราะว่า ปลิงนะครับมันบวมอยู่แล้วนะครับเอามาแล้วดูแลรักษา ที่เข่านะครับ4 ตัว อาจจะมากกว่านั้นก็ได้บนใบหน้าก็มีครับปล่อยบนใบหน้า ภาพนี้จะเป็นที่คอครับผม นี่ปลาที่คอ ที่คอนี่ปกติก็จะมีเส้นเลือดใหญ่ ปล่อยได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับผม ดูปาก ดูด